สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญพญาสุบรรณพันล้านมหาเวทนะครับผม ของครูบาวิรุตนะครับวัดสันมะเม่านะครับผม เหรียญดีไซน์ออกแบบได้สวยงามมากครับด้านหน้าเป็นพญาครุฑ นะครับลงยานะครับเหรียญนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับลงยา ด้านหน้าเป็นองค์พญาครุฑ นะครับผมพญาครุฑท่านก็เป็นมหาเทพนะครับที่พระนารายณ์ นะครับ ยกย่องให้มีฐานะเท่ากันท่านก็อาสาพระนารายณ์นะครับเวลาจะ พระนารายณ์ท่านจะ เสด็จไปที่ไหนท่านก็จะอาสาเป็นพาหนะ ในการนำพระนารายณ์ไปนะครับท่านเป็นมหาเทพที่มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินนะครับ บูชาท่านก็ การลมเพลมพัดคุณไสยล้างอาถรรพ์ต่างๆนะครับนั่นคือคุณสมบัติ นะครับเรื่องของพลังงานของพญาครุฑนะครับผม นะครับหลวงตามาท่านก็บอกว่ายุคนี้ท่านเป็นพระการด้วยนะครับผมรับตำแหน่งพระการอีกตำแหน่ง ให้ชมชัดๆสวยนะครับผมเหรียญนี้สวย ลงยาสวยสดงดงาม ยันเพียบนะครับมหายันเหรียญมหายันเงี้ยคนชอบ นะครับ เขาเรียกว่าพันล้านมหาเวทนะครับแต่เหรียญลักษณะนี้เขาเรียกว่ามหายันยันเยอะๆ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม องค์นี้หมายเลขสวยนะครับหมายเลขหก นะครับหกตรงนี้นะครับแล้วมีเลเซอร์ตรงนี้ โค้ด ท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็นจตุโลกบาลนะครับที่มั่งคั่งด้วยสินทรัพย์นะครับ นะครับภูตผีปีศาจเกรงกลัวนะครับใครบูชาท่านก็จะมั่งคั่งร่ำรวยนะครับเหรียญนี้ก็เลยโฉลกทั้งสองอย่าง ให้ดูขอบเหรียญ นะครับ ดังนั้นบูชาเหรียญนี้ไว้ มั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนนะครับ สวยสดงดงามหมายเลขก็สวยนะครับหมายเลขหก นะครับมาพร้อมกล่อง พญาสุบรรณพันล้านมหาเวท นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ